กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง
เอานั่งลงแต่ไม่พี่น้องฝนบ่ตกระบาดเฮาแม่แรงมาตั้งสี่รถบัสพุ่นน่ะ บ่ตกสนอยู่ทางนอกครับ อ่ะพาพี่น้องมวลซึนกันต่อ
คนบ่ยานฝนมา สาวอีสานใต้อยู่ทางไหน โอ้โบเนียม อายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าจังนะครับสราดอกดินถิ่นทุ่งกุลาแต่บอกเนียงว่าบอกสลันเจิดเจิด จุงกะแมวบอกโปรด มวนแล้วมวนแล้ว พี่พี่พี่ เอฟซีสาวน้อยส่งเสียงนะ เฮ้เฮ้เฮ้ จะเอ่ยเนียงซา ใส่เจ้าหอมดนใจให้อายไปพอ กราบไหว้วันพ่อพ่อสุริยาวร ขอเนียงเจ้านั้น สลัดบอกพ่อสักคน หากบุญนำพามีวาสนาคงได้ผลมาอีกคน แต่สามทางกลับมาเพื่อเจอหน้าหมดเสียงซอคือเสียงกรองครนคงมีมนต์บอกเธอสามสามว่าชื่อเอามือเข้ามือครึงสาวกันตรึงยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบแพ้บนแพ้ สาวแหล่มาบนสาวแหล่ เฮ้เฮ้เฮ้ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านยางตาว่าได้พบน้องคือนัง ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีพอเห็นใจลืมที่ว่าให้ยากจน คนบ่ มี อย่าหยิบเรื่อยๆมือบานมาดอกอายจะหาเงินทองไปขอแต่ง เอาดอกแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดี ตักตารอน้องจะรอวันนั้น วัน วิวาห์ ขอบคุณกำลังใจหลายๆครับลำดับรวยๆผู้สาวของแลผู้สาวของแล สวัสดีพี่น้องพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้โซเลบาดนาจะสวยเด่นอังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมปิ่นสีอายเขาฝากหักน้องให้สดใส ยามแต่น้องคนดีบ่เห็นใจก็ดอกแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตักตารอน้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ หลงมาเปี้ยเขาครับ เฮ้ยเขามานี่ก็ยังได้อีกสิเลย หลงหา ผู้สาวมีผัวแล้วบางมุมใด ก็สวยลาวันหัวดาว่าเฮามันสัวญาติถือลูกปืนพอผู้เป็นผัวพออยากมีสัวคือชิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายว่าออกว่ามีข้อใดเป็นชู้ทางใจบอกผิดดอกอา ผู้ใดมักผัวเขาเนี่ย จับต้องเกินกิน ก่อนก็เหงา บัดยามชิดฮอด ชิดไปในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้าไปปลอบได้แต่คิดสิ่งตะละเอียว One two three ถ้าหากวันใด ผัวจะเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อย่าคันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสางน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกให้เรา ยินดีฮับเอาแอนเจ้าเคย มีผัว เสียเสียนังดอกว่ากล้าเสียยานปีนเบิ่งละเยียว ถ้าหากวันใด ผัวจะเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้ชิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากจะอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสางน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้าเคยมีผัว เสียงเสียงเสียง ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงบ้านหลังที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเสียงนะ มาทะไดอบอุ่นเทียนันมาดูก็มูบนประเทศไทยอยู่กับแม่อุทุมพรพิสัยนี่ล่ะ ขอบคุณถูกถูกเจ้าภาพผู้เจ้าบ่เบียผู้ข่อยพอ มันไปมันไปวัดสุวรรณแล้วบ่
บ่ท่านได้เบิดดอก
ฮะ
อำเภออุทุมพรอำเภอใหญ่
ตลกจนบ่แนวสิเล่นเลยไหม เล่นจนบ่แนวสิเว้าเลยไหมตลกอะไรเปลี่ยนเรียงได้เหรียญมากกันจนบ่แนวสิเล่นให้เมืองเลย
มาพระเอกต้นเขาออกมาพระเอกสายบุญเขามาคือเก่าละ
ฮะ โอ้ไปอยู่บ่
แม่นพี่น้องสิน้อยสิหลายกับว่าเขาตามตามหน้าที่เขาเด้
โอ้บอกพระเอกเพิ่นบอกกันแม่ผู้ลางคนบอกว่าฝนลิ้นมือเรียนเพิ่นสิเฮาสิออกไปหาพี่น้องบ่จะดอก
เออ เอาไปหาพี่น้องกันน้อยหลายบ่ว่ากันเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะนะครับเออหรือมีผู้ใดมาพอต้น
ครับ
มีบ่มีคันบ่มีเฮามื้อนี้งดก่อนเนาะเพราะพี่น้องเพิ่นกำลังม่วน เออให้พี่น้องเพิ่นกำลังม่วน
ฮะ แต่ว่าสักท่านได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่พอฝนมันหยุดแล้วฝนมันหยุดแล้ว
เอาได้อยู่เอา ฝนหยุดแล้ว
เอิ้นกันเจ้าลงไปเอิ้นพระเอกหน่อยแต่งตัว
เออ เนาะ
เออ
คันจังสั้นให้ทีมงานเฮาออกไปหาพี่หาน้องเดี๋ยวขอสิเบื่อทางพุ่น
ช่วงฮักน้องฮักแพงหลังน้องฮักแพงก็ได้
เกินเสีย
ช่วงเศร้าขึ้นจะเบรกหยุดก็ได้จะยาก
เอาจังสันเลยเนาะเอาเป็นว่าบอกบุญไปก้อนกันแล้วกันนะครับคันศิลปินออกมาเดี๋ยวยางลงไปหาพี่หาน้องซอยกันทำบุญได้เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดบ้านเฮาเบิดเนาะ
แมน ครับ เข้าวัดเข้าวัด เพราะว่านี่เป็นงานบุญเพื่อนี่เป็นงานบุญนะครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วลงไปเลยเด้อส่วนบนเวทีเราจะส่งหน้าที่ต่อ
ขอบคุณหลายๆ มืออื่นฝากไว้น้ำเช้านี้เก้าโมงเช้านี้เพลงลูกสาวนะครับ
พี่น้องให้ศรีสะเกษซอยกันเด้บัดนี้
คนละแชทดันให้ติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทยเลยกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับผู้บ่าวคนแรก
เออ เก้าโมงเช้ามืออื่นอย่าลืม
ส่วนเพลงพอวันที่แปดเมษา
ถามมาอีก
แมนครับฝากกำลังใจคนละแช่คนละเชียร์กันแล้วกันครับ
ครับและกับฝากศิลปินอีกวงหนึ่งในเด้อพี่น้องเด้อนะครับปีหน้าวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเปิดวงรับรองว่าพ่อแพ้กันกับวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือสาวน้อย
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์และบทหน้าที่ เวทีนี้มอบให้ศิลปินที่จะไปสังกัดกับสาว